สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองห้าหกสาม หกสี่ ดูบรรยากาศหลังประกาศโควิด รอบที่สาม รอบนี้หนัก รอบนี้หนัก เราจะมาดูกันว่าคนกับโควิดใครจะตายก่อนกัน เพราะเศรษฐกิจมันแย่มาก เงียบ โล่ง เดินสบาย ผู้คนไม่ค่อยออกข้างนอก รู้สึกว่าจะตื่นตัว หลังจากที่ประกาศล็อกดาวน์ ปกติจะพลุ่งพล่านแบบ ยังไงอะ ไม่ค่อย ไม่ค่อย ไม่ ไม่ใช่ว่าไม่กลัวนะ กลัว แต่ว่าทุกคนต้องออกทำมาหากินกัน โรคก็กลัว กลัวอดตายก็กลัวอะไรประมาณนั้น อันนี้อยู่เขตจอมทองนะคะ ช่วงจอมทอง เลยตลาดมาหน่อย ให้ดูบรรยากาศวันหยุด ที่แสนเงียบเหงา เงียบจริงๆ ดูร้านเนื้อย่าง คนขายอยู่ เฮ้ย อุ้ย ใครทิ้งระเบิด เงียบเหงาวะ <laughs> เขาประกาศล็อกดาวน์ยัง
เขาเป็นบางอย่าง
เหรอ
เออเป็นบางอย่าง
เหรอ
แย่ทำงานอยู่เหรอ
ทำ ปิดงบ ปิดงบ ไม่หยุด ไม่หยุด เป็นไงล่ะ เข็มที่สอง สู้ซ่าไหม
ไม่เป็นไรฮะ
เหรอ ไม่มีผลข้างเคียงเลยใช่ไหม
ดีกว่าเข็มแรกอีกเข็มแรกยังต้องปวดกล้ามเนื้อหน่อย
เหรอ
ตอนฉีดยังปวดกล้าม
เหรอ
อีกเยอะธรรมดานี่
มีความรู้สึกมีไข้มีอะไรเหมือนวัคซีนเราไหม
มันมีคนตายคน
พยาบาลก็ตายไง
เขาฉีดไปอ่ะ ตายอ่ะ
เออ
แต่ผู้หญิงอ่ะเป็นพยาบาลด้วยนะ
เขาบอกรอบหลังที่ฉีดนี่ปากเบี้ยวเยอะนะ
อะไรนะ
เขาบอกว่าปากเบี้ยวเยอะ
มีอยู่เขา พยาบาลเนี่ยตอนนี้ก็มี
เหรอ
มันแบบดูความดัน
เข็มที่สองอ่ะเหรอ
ไม่ถ้ามันไม่มี ไม่โรคประจำตัวไม่เป็น
เออ
ไอ้พวกนี้มันเป็นโรคประจำตัวหมดเลย
เอาของเฮียสองเข็มแล้วใช่ป่ะ
ฮะ
เฮียฉีดสองเข็มแล้วใช่
สองเข็มแล้ว
ไม่มีอะไร นี่ก็มีโรคประจำตัวก็ยังไม่เป็นเลยเนาะ
ใช่
เออมันแล้วแต่คนจริงๆนะ
แล้วแต่แล้วแต่
จะมาเหมาว่าไม่ดีก็ไม่ใช่อะ
แต่เขาบอกว่ามันผลดีมากกว่าผลเสีย
แต่ว่าเขาก็ให้ลงทะเบียนนะเขาจะให้ฉีดหมดอยู่ดีแต่ว่าเขาก็ไม่บังคับนั่นแหละเขาก็ให้เราเซ็นยินยอมอยู่ดี
อืมอืมอืม เออ เออ
ก็แล้วแต่พี่นุชอะจะกล้าเอาไปฉีดหรือเปล่า
ถ้ามันให้ฉีดเราก็คง